โอ้โห ฮะ โยโย่ โอ้ย ปิงกะปิง ปิงกะปิงกะปิง ปิงกะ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 ปิง วู้ ตก
ซีรีส์มรสุมชีวิต รู้สึกว่าหวังซิงเย่นะคะไม่เหมาะกับบทบาทสู้โกกงเพราะเขานั้นอายุน้อยเกินไปค่ะ ทางผู้จัดนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าในตอนแรกค่ะในขั้นตอนของการเลือกนักแสดง
ค่ะตัวนี้จะเป็นงานนาโนพรีเมียม
มีไดโนเสาร์ใหม่เต็มเลยนะ มีไดโนเสาร์ใหม่เต็มเลยนะครับผม super rare เหลือครับ มีแล้วใช่ไหม เออมีแล้ว บัตรบู ก็เหลือหก อู้อู้ อู้ อู้ ไดโนเสาร์ใหม่เยอะมาก ไดโนเสาร์ใหม่เยอะมาก โอ้โหนี่ไม่น่า เก็บไว้ว้า ว้า อ้าว โอ้ อืม อืม คือผมมีไดโนเสาร์ใหม่นะครับไอตัวนี้ นี่ มาที่แล้ว สองเจ้าตัวนี้ เค แล้วก็สามตรงนี้ โอ้โห ทำสมัยเดิมเลย แล้วมีตัวนี้ด้วยตรงนี้ นี่ นี่ อิว ว้าว อู้ โอ้โห
มาแววไก่ย่างเด็กมาแวว
จะบ้าตายไดโนเสาร์เยอะมาก แล้วอะไรตอนนี้กำลังจะรีวิวไดโนเสาร์ใหม่ โอ้เจ้าตัวกินพืชดิ <coughs> เอา what the hell man ฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แล้วก็ จิ้มจิ้มจิ้ม อีซาลีนะครับ ความจริงมันง่ายแต่ผมกำลังรีวิวไดโนเสาร์ใหม่อยู่ไงแล้วมันมาขัดอ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยอันนี้ ครับ โอ้โห อือหือ ทำไมกินเนื้อเยอะเยอะจังล่ะโอ้ยอีคาโน นี่ครับไดโนเสาร์ใหม่เหมือนกันนะครับ คาโนนะ นี่คาโน คาโนซอรัส นี่ ผู้เชี่ยวชาญรูปไดโนเสาร์ต่อหน้าคนดู นะครับ คือไดโนเสาร์มันเยอะมากเลยเว้ย เฮ้ยอีกนิดเดียว <coughs> One two three นะครับ ความจริงมันง่ายแหละแต่ผมก็คือแบบผมขี้เกียจอะกำลังรีวิวไดโนเสาร์ใหม่อยู่ไง โอ้ยโน อือหือแล้วทำไมหน้าตาเป็นงี้วะ อัปเกรดไปจะเท่ขึ้นเหรอ หืม ฮ่า อือหืออัปเกรดตัวอื่นไม่ได้เลยโห <coughs> คือ โอเค ถึงเวลารีวิว ตัวนี้ครับไดโนเสาร์ใหม่ นี่ เท่มากนะครับ แล้วก็อีกตัว ก็คือคานูนี่นะ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะครับ โอ้ยโนเฮ้ยไอตัวนี้ตอนแรกผมไม่ได้อัปเกรดให้เป็นเวล20นะครับ แต่ผมเคยใช้ตัวนี้แล้วมันแพ้หลายรอบผมก็เลยอัปเกรดให้มัน20ไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ มันก็ดูเท่ขึ้นมีลายเสือนะครับ ไดโนเสาร์ใหม่เพียบเลยตอนเนี้ย <coughs> อึบอึบอึบยีดครี ข้าม อือหืออีกแล้ว ติดต่อกันเลยเหรอ ไอตัวนี้ท่านผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่าวะ ผมรู้สึกว่าไม่อะ หรือท่านผู้ชมเคยเห็น ถ้าท่านผู้ชมเคยเห็นคอมเมนต์ด้วยครับ หรือถ้าท่านผู้ชมไม่เคยเห็น คอมเมนต์ เสียงผมอาจจะแปลกไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อคืนวันเสาร์เนี่ย ผมไอแบบไอจนร้องไห้มันเจ็บคอมากเลยเว้ย มันเจ็บมาก จะตายอ่ะ มันเจ็บมากท่านผู้ชม เฮ้อ ผลิตเนื้อ นะครับส่วนอันนี้ก็คืออีโคนะ น่าจะอยู่ในหนังด้วยใช่ไหม มีความเป็นตัวเอกด้วยนะครับ จำไม่ได้แล้วหนัง Jurassic World มันนานแล้ว ส่วนตัวนี้ อยู่ในหนังหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ก็คือ เอ้ยอีนี่ก็ตัวใหม่จำได้ท่านผู้ชมไม่เคยเห็น คานูครับก็ตัวใหม่ อันนี้ก็ตัวใหม่ นี่ก็ตัวใหม่ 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 ตัวใหม่มันเยอะมากเลยเว้ย แล้วก็มีไดโนเสาร์น้ำด้วยนะนี่ โคตรเท่ เลือดของไดโนเสาร์น้ำตัวนี้ก็คือ 874 damage ตี224 ถือว่าเยอะมาก นะครับ แต่ว่า ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย มันใหญ่กว่าเจ้า เจ้าอีโคนะครับ แต่ทำไมอีโคแม่ง damage 220 262 แม่งใกล้เคียงกันมาก แต่เลือดอีโคน้อยกว่าครับ ผมอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่าวะ นี่ อู้หู เงิน 2 ล้านแล้วครับนี่ เฮ้ย 666 โอ้ my god <coughs> โอ้ย ผมจะแชะไดโนเสาร์ใหม่นะครับ ไดโนเสาร์ใหม่เพียบเลย เอ้า